สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเย็นนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ที่ดินแบ่งขายที่พยูนค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ซอยพยูนหกทับหนึ่งนะคะ เป็นที่ดินแบ่งขายขนาดหนึ่งไร่ค่ะ วันนี้เราคุยเรื่อง ข้อดีของที่ดินแบ่งขายนะคะ ก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศจริงเลย เพื่อจะได้เห็นภาพไปด้วยกันนะคะว่าข้อดีของที่ดินแบ่งขายที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ค่ะ มันมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งที่ดินแบ่งขายคำว่าที่ดินแบ่งขายก็คือที่ดินที่อยู่ใน จากจากเดิมเป็นขนาดแปลงใหญ่นะคะ ก็เอามาแบ่งเป็นแปลงเล็กมาซอยเป็นแปลงเล็กเพื่อจะขายออกไปนะคะ เราเรียกว่าอาจจะขายทั้งหมดที่แบ่งออกมา หรือสามารถขายบางส่วนเฉพาะส่วนที่แบ่งไปก็ได้นะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของคำว่าที่ดินแบ่งขายนะคะ เพราะว่าในมุมของที่ดินแบ่งขายค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะในการเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการลงทุนที่ดินนะคะ เพื่อให้สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้กับที่ดินได้ทันทีนะคะ โดยที่ไม่ต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างใดๆนะคะ นี่ก็คือเป็นเป็นเรื่องของที่ดินแบ่งขายค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้ด้วยความที่ว่า ตัวเรโนเองอะค่ะหลักๆแล้วในเพจนี้นะคะ ก็จะทำเรื่องที่ดินแบ่งขายเนาะก็จะมีหลายๆทำเลที่เราประกาศอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านฉางหลังโรงเรียนสองภาษา ซึ่งตอนนี้ซึ่งตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นนะคะ ขนาด สองร้อยห้าสิบสี่ ตารางวา ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนบาทค่ะแปลงถัดมาก็จะเป็นมีเพื่อนนักลงทุนด้วยกันนะคะ ฝากขายมาก็อยู่ซอยหมู่บ้านเทวีโฮม ตรงนั้นก็จะเริ่มที่หนึ่งร้อยตารางวา ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะ เริ่มต้นที่ร้อยตารางวา หรือถ้าเกิดสองร้อยตารางวา ก็อยู่ที่ตารางวาละหมื่นนะคะ แปลงถัดมาก็คือแปลงนี้ค่ะก็ เป็นขนาดหนึ่งไร่ก็จะอยู่ใกล้หาดพยูนนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่เจ็ด เจ็ดแปลงที่เป็นแปลงหนึ่งไร่นะคะ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไร่ละสองล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ ใครสนใจที่ดินขนาดขนาดประมาณหนึ่งไร่ก็แปลงนี้ได้ แล้วก็มีอีกทำเลหนึ่งนะคะ ที่อยู่ทางยายล้าค่ะ ประมาณตรงข้ามทางเข้าวัดหนองโบสถ์ตรงนั้นก็จะเป็นภายในก็จะเป็นสวนเกษตร มีต้นต้นมะพร้าว มีต้นขนุน มีต้นทุเรียนด้วยนะคะ ตรงนั้นก็จะไร่ละสองล้านหกแสนบาทค่ะ ท่านไหนสนใจทำเลไหนก็บอกเรามาได้ค่ะ แล้วก็ล่าสุดที่เราไปทำแถวบ้านเพใกล้หาดแม่ลำพึงค่ะสองร้อยตารางวาก็ราคาอยู่ที่แปดล้าน เออขอโทษทีค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ เป็นราคาที่ดีมากค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายที่เราทำนะคะ วันนี้มาคุยเรื่องนี้ด้วยความที่ว่าจะได้ให้ทุกคนได้เห็นภาพอะค่ะว่าทำไมถึงต้องทำที่ดินแบ่งขายแล้วข้อดีของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นทำเลที่สามารถที่จะมีอนาคตในการเติบโตคำว่าอนาคตในการเติบโตความหมายก็คือว่าแม้ว่าในที่ดินแบ่งขายบางครั้งมันอาจจะไม่ได้อยู่ในที่ชุมชน มันอาจจะไม่ได้อยู่ในที่ที่ใกล้กับสาธารณูปโภคต่างๆ แต่ว่าคนที่เขาแบ่งขายโดยส่วนใหญ่เขาเล็งมาแล้วค่ะว่ามันเป็นที่ที่สามารถที่จะ รองรับการขยายตัวของเมือง และสามารถที่จะขยายเขตไฟฟ้าประปาสามารถขยายเขตสาธารณูปโภคมาถึงได้ทำให้ในเรื่องของทำเลอะค่ะมันก็จะเหมาะสมกับราคาที่ได้แล้วเป็นทำเลที่อยู่ในถิ่นที่สามารถเข้าถึงง่ายไปได้ง่ายมีอนาคตในการที่จะเติบโตมีอนาคตในการที่จะเพิ่มศักยภาพของที่ดินแปลงนั้นได้ค่ะอย่างเช่นแปลงนี้นะคะที่ที่เป็นที่ตรงใกล้หาดพยูนแปลงนี้นะคะ จากเดิมอะค่ะก็อยู่ข้อดีของตรงนี้ก็คืออยู่ใกล้หาดพยูนใช่ไหมคะที่เราพยายามจะโปรโมทเพราะว่าพอใกล้หาดแล้วอะค่ะในอนาคตไม่ว่าจะเป็นสองปีสามปีข้างหน้านอกจากจะทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ยังทำเป็นที่พักที่เป็นให้เช่าแบบพูลวิลล่าหรือบ้านให้เช่าหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าก็สามารถทำได้แบบนี้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นข้อดีอันแรกของที่ดินแบ่งขายในเรื่องทำเล ข้อที่สองในเรื่องของข้อดีก็คือว่า จากเดิมอะค่ะเราจะไม่สามารถหาขนาดแปลงที่เป็นขนาดพอดีกับงบประมาณของเราได้เพราะถ้าไม่มีคนทำเรื่องแบ่งขายหรือไม่มีเจ้าของท่านไหนที่เขาทำเรื่องแบ่งขายค่ะเราก็จะไม่สามารถได้ที่ดินในขนาดที่เราอยากได้ในขนาดที่เราอยากได้ความหมายก็คือว่าโดยปกติลูกค้าที่ซื้อที่ดินแบ่งขายนะคะกลุ่มใหญ่ๆหลักๆเลยก็จะเป็นสำหรับทำที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นหนึ่งงานสองงานหรือบางท่านอาจจะชอบเนื้อที่เยอะก็อาจจะหนึ่งไร่แบบตรงนี้ค่ะก็ก็เหมาะเหมือนกันนะคะทำที่อยู่อาศัยทำให้แบบว่าถ้าสมมติเราไม่ไปเลือกที่ดินที่แบ่งขายออกมาเนี่ยเราจะไปเลือกที่ดินที่เป็นขนาดหนึ่งไร่ที่มีอยู่แล้วบางทีจะหาไม่ได้บางทีก็จะหายากหรือบางทีราคาก็จะแรงเกินไปแล้วแบบนี้ค่ะแรงเกินกว่างบประมาณที่เรามีประมาณนี้มันก็เลยทำให้ ต้องเกิดธุรกิจอีกแบบนึงคือธุรกิจการแบ่งที่ดินขายแบบนี้แหละค่ะเพื่อรองรับจำเพื่อรองรับขนาดที่ดินที่ลูกค้าอยากได้หรือรองรับขนาดที่ดินของลูกค้ากลุ่มใหญ่ที่เขาสนใจประมาณนี้นะคะนี่ก็คือเป็นข้อดีข้อที่สองนะคะข้อดีข้อที่สามของที่ดินแบ่งขายก็คือมีผังที่ชัดเจนนะคะโดยส่วนใหญ่ละค่ะก่อนที่เราจะมาแบ่งขายว่าเราเป็นหนึ่งร้อยตารางวาเป็นหนึ่งไร่หรือเป็นกี่ไร่ก็แล้วแต่เราจะต้องมีการออกแบบผังโดยรวมมาก่อนออกแบบผังโดยรวมความหมายก็คือว่าในที่ดินดั้งเดิมมีขนาดเท่าไหร่เราจะแบ่งแปลงออกมาเป็นขนาดเท่าไหร่แต่ละแปลงจะหันหน้าไปด้านไหนแต่ละแปลงจะมีความกว้างของแปลงเป็นอย่างไรแต่ละแปลงอ่ะจะติดถนนเท่าไหร่ถนนจะกว้างเท่าไหร่สาธารณูปโภคจะมาแบบไหนแบบนี้ค่ะนี่คือลักษณะของผังแปลงที่ชัดเจนนะคะทำให้เวลาที่เรามาเลือกอะค่ะเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเออ ตรงนี้นะของเราหนึ่งไร่ตรงนี้ก็หนึ่งไร่ของเราจะอยู่ใกล้ถนนมากกว่าของเราจะ ได้ถนนสองฝั่งแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นผังแปลงที่ชัดเจนในที่ดินแบ่งขายนะคะเราเหมือนจริงๆที่ดินแบ่งขายมองอีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเหมือนเราเลือกบ้านจัดสรรนั่นแหละค่ะเพียงแต่ ในที่ดินจัดสรรในที่ดินแบ่งขายในบางครั้งสาธารณูปโภคที่มีอาจจะไม่ดีพร้อมเหมือนในบ้านจัดสรรเหมือนในโครงการบ้านจัดสรรเช่นอย่างที่ดินแบ่งขายของเราในที่นี้ค่ะ เราก็จะเตรียมสาธารณูปโภคพื้นฐานไว้ให้มีน้ำประปามีไฟฟ้ามีถนนกว้างที่แปดเมตรแต่สิ่งที่เราแพ้โครงการจัดสรรก็คือว่าเราไม่ได้มีเป็น ถนนคอนกรีตเราไม่ได้มี ท่อระบายน้ำเราไม่ได้มีพื้นที่สีเขียวเราไม่ได้มีพื้นที่ส่วนกลางให้แบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นข้อด้อยของที่ดินตรงนี้แต่ข้อดีของเราก็คือว่าแม้เรามีผังชัดเจนแม้เรามีสาธารณูปโภคให้ลูกค้าก็สามารถสามารถที่จะอยู่อาศัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีค่าส่วนกลางแล้วก็ราคาที่ดินนะคะยังอยู่ในราคาที่สามารถลูกค้าตั้งงบประมาณได้แล้วก็ไปต่อได้แบบนี้นี่คือเป็นข้อดีของเรื่องผังแปลงในที่ดินแบ่งขายนะคะเป็นเป็นข้อดีที่แบบว่าเรา ทำให้ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะจับต้องในราคาที่แบ่งออกมาแล้วได้เพราะว่าสมมุติถ้าเทียบกันนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเทียบได้ถ้าสมมุติเราไปซื้อที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาในหมู่บ้านในโครงการจัดสรรกับที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาในที่ดินแบ่งขายธรรมดาแบบนี้ค่ะ สิ่งแรกที่มันจะต่างเลยก็คือราคา ราคาต่อตารางวาในหมู่บ้านจัดสรรในโครงการบ้านจัดสรรที่เขาทำบ้านขายอยู่แล้วอะค่ะ ราคาต่อตารางวาแน่นอนนะคะมันก็จะเป็นตารางวาที่เขาคำนวณออกมาแล้วรวมค่าที่เขาโครงสร้างต่างๆของเขาจะทำให้ราคาแพงกว่าประมาณเกือบ เกือบเกือบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแบบนี้ค่ะสมมุติของเราแบ่งขายอยู่ตรงเนี้ยตารางวาละ เจ็ดพัน ถ้าเป็นในที่ดินแบ่งที่ดินเปล่าในโครงการจัดสรรก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือ สองหมื่น แบบนี้ค่ะนี่คือความต่างอันดับแรกเลยแหละค่ะอันดับสองสิ่งที่ต่างระหว่างที่ดินเปล่าในโครงการจัดสรรกับที่ดินเปล่าที่เราแบ่งขายธรรมดาก็คือ ความยืดหยุ่นในการก่อสร้างความยืดหยุ่นในการทำอะค่ะเพราะว่าในในโครงการจัดสรรแน่นอนเขาทำสิ่งแวดล้อมเขาทำบ้านเขาทำขึ้นมาเพื่อทำบ้านพักอาศัยอย่างเดียวใช่ไหมคะดังนั้นเราจะไปสร้างเป็นโกดังเก็บของอย่างเดียวเราจะไปสร้างเป็นอพาร์ตเมนต์บางทีก็อาจจะทำไม่ได้อาจจะผิดกฎในหมู่บ้านแต่ถ้าเป็นที่ดินแบ่งขายแบบนี้ค่ะเราสามารถทำได้ตามอำเภอใจสามารถสร้างได้ยืดหยุ่นได้ตามความสบายใจของเรารูปแบบบ้านเอ่ยอะไรต่างๆเราสามารถทำได้นะคะนี่ก็คือเป็นความต่างแต่อันนี้คือแต่แต่ละโครงการอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแต่นี้เราให้เห็นภาพที่แบบว่าความเป็นเป็นปัจจุบันนะคะว่าโดยปกติจะต่างกันในแบบนั้นเนาะนี่ก็คือเป็นเรื่องของผังแปลงนะคะ ข้อต่างอันถัดเอ่อข้อดีอันถัดมาของที่ดินแบ่งขายก็คือโดยส่วนใหญ่อะค่ะราคาจะอยู่ในราคาตลาดราคาจะไม่ได้โด่งไปมากหรือจะราคาจะไม่ได้สูงไปมากเพราะว่าด้วยความที่ ที่ดินแบ่งขายนะคะแบ่งออกมาจากที่ดินผืนใหญ่เนาะซึ่งแน่นอนละค่ะถ้าเราเทียบราคาต่อตารางวาที่ดินแปลงใหญ่กับที่ดินแปลงเล็กอยู่แล้วอะค่ะราคาต่อตารางวาแปลงใหญ่จะมีราคาที่ถูกกว่า พอราคาที่ถูกกว่าแม้ว่าเราเอามาแบ่งซอยออกมาแล้วเนี่ยค่ะก็จะทำให้ราคาที่แบ่งออกมามันก็จะสูสีกับราคาที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วหรือบางครั้งอาจจะต้องต่ำกว่าเพราะเราจะต้องให้จุดเด่นเราจะต้องให้มีจุดเด่นของที่ดินแบ่งขายในเรื่องของราคามาเป็นจุดขายด้วยเหมือนกันเพราะที่ดินแบ่งขายมันอาจจะมีข้อด้อยในเรื่องสาธารณูปโภคมันอาจจะมีข้อด้อยในเรื่องของการเข้าถึงในบางโครงการนะคะไม่ได้หมายถึงทุกโครงการเนาะทำให้เราจะต้องใช้ตัวราคาเนี่ยแหละค่ะเป็นเป็นจุดดึงดูดลูกค้า ในบาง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 พิกัดเนาะอย่างแปลงนี้เหมือนกันค่ะ เราอาจจะมีข้อดีในหลาย ๆ ด้านในแปลงที่อยู่พยูนนะคะ เราอาจจะมีข้อดีในเรื่องของ ราคาอันแรก เราอาจจะมีข้อดีในเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยรอบที่มันใกล้กับธรรมชาติใกล้ทะเล เราอาจจะมีข้อดีอีกแบบหนึ่งก็คือใกล้กับหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ทางเข้ามาก็เป็นโครงการบ้านจัดสรรมาหมดแล้ว ก็เข้ามาในโครงการเท่านั้นเองที่ยังเป็นที่ว่างเปล่าอยู่แบบนี้ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นข้อดีของเรื่องของราคาของที่ดินผืนนี้นะคะทำให้หลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เคยมองที่ดินแบ่งขายก็ลอง พิจารณาลองลองเข้าไปดูทำเล ลองเข้าดูราคา แล้วก็อยากให้ดูบริเวณรอบข้างด้วยนะคะ ว่ารอบข้างของผืนนั้นของที่ดินแปลงนั้นนะคะมันมีสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร มีเพื่อนบ้านลักษณะสภาพแวดล้อมเป็นที่อยู่อาศัย เป็นโรงงาน หรือเป็นร้านค้าหรือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ค่ะ เราจะได้รู้ได้เลยค่ะว่าอนาคตผืนที่เราซื้อหรืออนาคตทำเลที่เรากำลังจะเล็งอยู่เนี่ยอนาคตมันจะเป็นอะไร มันจะถูกปรับไปเป็นอะไร มันจะมีความเจริญมากน้อยแค่ไหน มันจะมีโอกาสในการสร้างมูลค่ามากน้อยแค่ไหนแบบนี้ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องของข้อดีของที่ดินแบ่งขายเนาะ ถัดมาข้อดีอีกแบบหนึ่งของที่ดินแบ่งขายที่เราจะได้นะคะ ก็คือว่า ในบางทำเลอย่างโซนนี้ค่ะ อย่างโซนพยูนบ้านฉางเนี่ย บางครั้งเราจะหาที่ดินขนาดหนึ่งไร่เนี่ยเราจะหาไม่ได้ เราจะหาที่ดินขนาดร้อยตารางวา เราจะไปหายากมาก เพราะมันจะไม่ค่อยมีถูกไหมคะ แต่พอมีคนใดคนหนึ่งที่ทำแบ่งขายเนี่ย นั่นแหละค่ะถือว่าเป็นข้อดีเลย เราจะได้ขนาดที่ดินที่พอเหมาะกับงบประมาณของเรา เราจะได้ขนาดที่ดินเพียงพอต่อความต้องการของเราแบบนี้ค่ะ นี่ถือเป็นข้อดีของที่ดินแบ่งขายในแต่ละที่นะคะ เพราะว่า คนที่ทำที่ดินแบ่งขายส่วนหนึ่งเหตุผลหลักเลยก็คือเพื่อจะต้องการที่จะเงินหมุนเวียนเข้ามา แทนที่เราจะรอขายที่ดินแปลงใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็แบ่งที่ดินขายเพื่อจะให้เงินทยอยไหลเข้ามาในระบบของเราอะค่ะ เราก็เลยต้องทำการแบ่งขาย เพราะว่าถ้าเรามัวรอขายแปลงใหญ่ บางทีลูกค้าที่มีกำลังซื้อในแปลงใหญ่อาจจะแบบ กว่าจะมาถึงเราคาดการไม่ได้ค่ะ เราก็เลยต้องแบ่งเป็นแปลงย่อย เพื่อให้ลูกค้าที่มีกำลังในในงบประมาณที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะ มาทยอยแบ่งซื้อออกไปค่ะทำให้แบบว่าลูกค้าก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของที่ดิน คนขายหรือว่าเจ้าของที่ก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของเงินหมุนเวียนแบบนี้ค่ะ ก็คือเหมือนต่างคนต่างได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีที่เราเอามาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ แต่แน่นอนเลยค่ะ ในเรื่องเราก็ไม่ได้บอกว่ามันจะดีทุกอย่างนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อด้อยอยู่เหมือนกันอย่างที่ดินแปลงนี้ค่ะ ที่เราแบ่งขายที่พยูนเราก็ต้องยอมรับ เราก็ต้องบอกกับทุกคนว่ามีข้อด้อยเหมือนกันตรงที่หนึ่งก็คือว่า ถนนมันยังไม่ได้เป็นคอนกรีตสวยงามนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเราอยากจะให้ราคาที่ดินอยู่ในราคาที่ลูกค้าจับต้องได้ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงทุนไปเพิ่มในเรื่องของถนนที่เป็นคอนกรีตแล้วเนี่ยราคาจากเดิมที่เราลดลงมาที่ไร่ละจากเดิมแม้เราแม้ว่าเราตั้งไว้ที่สามล้านหรือลดลงมาที่สองล้านเจ็ดอะค่ะพอเราทำคอนกรีตออกมา ราคามันอาจจะสูงขึ้นไปอีกหน่อย เยอะหน่อยของเราก็เป็นหลักแสนเหมือนกันเนาะก็เลยทำให้เดี๋ยวจะก็จะไปกระทบกับลูกค้า เราก็เลยให้ลูกค้าเนี่ยค่ะ ซื้อเอาไว้แล้วก็จากนั้นพอมีคนอยู่อาศัยก็สามารถตรงเนี้ย ขอยื่นของงบประมาณจากส่วนราชการเพื่อมาทำเพิ่มให้เราได้แบบนี้ค่ะเพราะว่าตรงนี้ค่ะถนนเนี่ยเรายกเป็นสาธารณะให้เลยนะคะไม่ได้เป็นส่วนบุคคลหรือไม่ได้เป็นภาระจำยอมใดๆค่ะ หลังจากที่เราแบ่งโฉนดให้กับลูกค้าแล้วตรงนี้เราก็จะแบ่งเป็น ยกเป็นสาธารณประโยชน์ไปเลยนะคะแต่ว่าการขยายน้ำประปาไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้รอส่วนราชการเราขยายเข้ามาให้เลยตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะคะนี่ก็เป็นข้อดีของตรงนี้และก็เป็นข้อด้อยบางส่วนนะคะสำหรับที่ดินแบ่งขายนะคะก็หวังว่าในเรื่องที่เราคุยเรื่องของข้อดีของที่ดินแบ่งขายในวันนี้ค่ะก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังจะเลือกที่ดินหรือกำลังจะมองหาที่ดินนะคะในอีกข้อหนึ่งของที่ดีของข้อดีของที่ดินแบ่งขายนะคะมันจะเหมาะมากๆเลยกับท่านไหนที่กำลังจะ มีที่ดินอยากซื้อที่ดินเก็บเป็นมรดกหรืออยากซื้อที่ดินเก็บเป็นสินทรัพย์ส่วนบุคคลแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรามีงบประมาณไม่ถึงแปลงใหญ่เรามีงบประมาณไม่ถึงแปลงที่ติดถนนหลักเรามีงบประมาณไม่ถึงแปลงที่เขามีสาธารณูปโภคที่พร้อมแล้วเรามีงบประมาณไม่ถึงแปลงที่ ทุกอย่างมันเรียบร้อยไปหมดแล้วอะค่ะทำให้การมองที่ดินแบ่งขายเอาไว้เพื่อจะซื้อเก็บระยะยาวเนี่ยก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่จะสามารถทำให้เราเป็นเจ้าของที่ดินได้เพราะทำไมถึงบอกแบบนั้นคะเพราะว่าในที่ดินแบ่งขายโดยส่วนใหญ่ราคาก็จะต่ำกว่าตลาด ในเวลาที่เราซื้อเก็บอะค่ะเราสามารถมองเห็นความเติบโตของบริเวณรอบข้างได้ง่ายนะคะความเติบโตหมายความว่าจากเดิมอะก็จะเป็นที่ดินเปล่าๆแบบนี้ใช่ไหมคะ วิวทิวทัศน์ก็ยังไม่ได้มีบ้านพักคนเลยไม่ได้มีอะไรเลยอยู่ๆไปอีกสองปีสามปีห้าปีมีบ้านขึ้นมามีสีสันมีมีต้นไม้มีความเขียวชอุ่มขึ้นมาราคาจากเดิมที่เราซื้อในวันนี้สองล้านเจ็ดแสนบาทมันอาจจะเพิ่มไปเป็นสี่ล้านห้าล้านณตอนนั้นนะคะเราจะรู้สึกว่าเออเราตัดสินใจได้ถูกเรามีความภูมิใจกับสิ่งที่เราตัดสินใจแบบนี้ค่ะนี่คือเป็น เป็นสิ่งที่ คนที่เริ่มต้นลงทุนที่ดินนะคะควรจะมองตรงนี้ไว้ด้วยเป็นช้อยเลือกนะคะแต่ว่าก็ก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะเพียงแต่ว่าเราก็อยากแนะนำว่าท่านไหนที่เป็นคนเริ่มต้นในการซื้อที่ดินนะคะที่ดินแบ่งขายแบบนี้หรือที่ดินแบ่งขายที่เป็นขนาดกำลังดีขนาดไม่ใหญ่มากที่เราสามารถดูแลได้ก็เป็นหนึ่งเหตุผลแล้วก็เป็นหนึ่งช้อยนะคะที่อยากให้ลองพิจารณาดูค่ะอย่างน้อยๆค่ะเราเริ่มจากแปลงเล็กๆเราดูแลได้เรามาปลูกผักเรามาทำรั้วหรือเรามารดน้ำต้นไม้หรือเรามาปลูกกระต๊อบเอาไว้หรือซื้อบ้านที่เป็นบ้านน็อกดาวน์มาตั้งเอาไว้แล้วก็มาพักผ่อนในวันหยุดแบบนี้ค่ะก็จะเป็นอีกอีกความสุขหนึ่งที่คนเป็นเจ้าของที่ดินสามารถทำได้นะคะในการเริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ลูกค้าหลายๆรายที่เคยซื้อที่ดินจากเราไปเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะเริ่มต้นจากแปลงเล็กๆแล้วค่อยขยายออกไปเพราะการเริ่มต้นจากแปลงเล็กๆค่ะสิ่งที่ได้หนึ่งคือความมั่นใจสองคือการดูลักษณะที่ดินสามคือเขาก็จะมีกำลังในการเพิ่ม กำลังในการเก็บตังค์เพื่อจะซื้อแปลงที่สองแปลงที่สามต่อไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราไม่ได้เริ่มจากแปลงแรกแน่นอนค่ะแปลงสองแปลงสามมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นใครที่จะเริ่มแปลงแรกอะค่ะที่ดินแบ่งขายก็เป็นอีกหนึ่งช้อยนะคะที่อยากให้พิจารณานะคะสามารถดูได้หลายๆที่ค่ะจากที่เราขายอยู่ในปัจจุบันนะคะหลายๆแปลงที่เป็นที่ดินแปลงเล็กๆอะค่ะเขาก็เริ่มจากการแบ่งขายมาเหมือนกันเจ้าของเดิมนะคะแบ่งขายแต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วแปลงอื่นๆก็อาจจะทำบ้านไปแล้วอาจจะทำอพาร์ตเมนต์ไปแล้วแต่แปลงที่เราขายอยู่เนี่ยอาจจะปล่อยเป็นที่รกร้างเอาไว้อะค่ะนั่นแหละค่ะก็คือเป็นผลพลอยได้จากที่ดินแบ่งขายที่ทำให้สามารถจะส่งต่อผ่านไปยังลูกค้ารายอื่นๆที่มีงบประมาณน้อยๆเหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของข้อดีของที่ดินแบ่งขายในหลายๆทำเลนะคะอย่างท่านไหนหรือว่า ท่านไหนที่มีที่ดินแปลงใหญ่ค่ะคำว่าแปลงใหญ่ในที่นี้ค่ะความใหญ่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางท่านก็อาจจะมองว่าหนึ่งไร่ใหญ่แล้วหรือบางท่านอาจจะมองว่าสิบไร่ใหญ่แบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่นะคะการแบ่งที่ดินออกมาขายเป็นแปลงย่อยอะค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหนทางในการที่เราจะได้เงินได้เร็วนะคะโดยที่ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนักนะคะเพราะว่าการแบ่งแยกที่ดินขั้นตอนมันค่อนข้างชัดเจนเราไปที่สำนักงานที่ดินไปยื่นคำร้องขอแบ่งที่ดินจากนั้นก็รอเจ้าหน้าที่มารังวัดแบบนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นผืนใหญ่ผืนเล็ก ก็ใช้ขั้นตอนเดียวกันใช้ระยะเวลาไม่ต่างกันมากนะคะดังนั้นนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาการคืนกำไรกับที่ดินหรือการเพิ่มมูลค่ากับที่ดินเนี่ยค่ะการแบ่งขายก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถที่จะพิจารณาได้หรือว่าลองพิจารณาวิธีนี้ด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างที่ดินแปลงนี้ค่ะจากดั้งเดิมของเราเนี่ยก็ยี่สิบสามไร่ก็จะมีข้อจำกัดในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ราคาที่ยอดรวมที่มันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะหรือไม่ก็ทำเลที่เรา อยู่ในใจกลางเมืองระหว่างถนนพลาถนนพยูนแล้วก็ระหว่าง หาดพยูนแบบนี้ค่ะทำให้คนที่จะมาซื้อโดยส่วนใหญ่ก็จะต้องแบบเป็นคนที่เป็นทำโครงการซึ่งปัจจุบันอ่ะคนที่ทำโครงการในบ้านฉางเขาก็กำลังจะทำโครงการที่อยู่ติดอื่นๆอยู่ติดมืออยู่แบบนี้ค่ะก็เลยกว่าจะมาหาเราเนี่ยเราก็ไม่ทันใจในการที่เราจะแบบเอออยากได้เงินมาหมุนเวียนค่ะเราก็เลยใช้วิธีการแบ่งขายแบบนี้แหละค่ะเพื่อให้ลูกค้ารายย่อยได้สามารถเข้าถึงที่ดินได้ในทำเลที่ มีอนาคตในทำเลที่มีโอกาสในการเติบโตและก็ที่สำคัญในแปลงนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย เรามองเห็นว่าราคาสองล้านเจ็ดแสนบาทที่เราลดลงมาเนี่ยค่ะ เป็นราคาที่ลูกค้าได้กำไรตั้งแต่ตอนซื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าทำบ้านเองลูกค้าจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานแบบนี้ค่ะก็ยังไงก็ได้กำไรแน่นอนค่ะหลังจากที่รับโฉนดไปแล้วลูกค้าสามารถที่จะเก็บเอาไว้สักปีหนึ่งหรือจะประกาศขายต่อในสามล้าน สามล้านห้าแบบนี้ ก็เป็นอีกช้อยหนึ่งให้ลูกค้ารายอื่นๆได้เลือกได้เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็น ข้อดีของที่ดินแบ่งขายในโซนนี้เนาะเดี๋ยวเรา พาทุกคนดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะเผื่อจะได้แบบว่ามองเห็นภาพโดยรวมว่าสภาพแวดล้อมโดยรอบของที่เนี่ยค่ะเป็นอย่างไรซึ่งข้อดีของอีกแบบหนึ่งของที่ดินแบ่งขายนะคะโดยส่วนใหญ่เนาะ อย่างในเขตบ้านฉางของเราอะค่ะ สภาพแวดล้อมโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่รองรับการขยายตัวของเมือง การขยายตัวของหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ค่ะทำให้แบบว่าท่านไหนที่ซื้อเอาไว้ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่เขาทำโครงการใหม่ๆ หรือตั้งแต่ตอนที่เขาแบ่งขายใหม่ๆ ในอนาคตเขาก็จะสามารถที่จะได้กำไรจากตรงนั้น แล้วก็สามารถที่จะมีลูกค้าที่ รอที่จะซื้อต่อจากเรา หรือมีลูกค้าที่ต้องการจะซื้อเพื่อไปทำที่อยู่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันค่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศโดยรอบของที่นี่แล้วดูสิ่งแวดล้อมรอบข้างในตรงนี้นะคะว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างในรัศมีที่ไม่เกินสามกิโลเมตรเป็นที่อยู่อาศัยกับทั้งหมด ลองคิดดูว่าถ้าเมื่อลอยลายล้อมไปด้วยที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะแล้วตรงนี้มันจะกลายเป็นที่อยู่อาศัยมันก็คงไม่เกินจริงถูกไหมคะดังนั้นค่ะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินนะคะแปลงนี้ก็อยากให้อีกเป็นอีกช้อยหนึ่งในการที่จะ อ่าเราไว้พิจารณานะคะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ อ่าอันนี้นะคะอันนี้ก็อันนี้จะเป็นถนนที่เราทำไว้นะคะก็แปดเมตรอย่างที่บอกไว้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แปดเมตรแล้วก็ตรงไกลๆเห็นไหมคะนั้นคือเป็นทางเข้ามาซึ่งเป็นบ้านพักอาศัยแล้ว ตรงนี้นะคะที่เห็นกำลังตัดต้นยูคาลิปตัสเนี่ย แปลงนี้เจ้าของที่ก็ประกาศขายนะคะด้วยความที่เขามีเนื้อที่แปลงใหญ่เนาะห้าสิบสี่ตังห้าสิบสี่ไร่ค่ะทุกคน ห้าสิบสี่ไร่เขาขายไร่ละสามล้านห้าซึ่งเจ้าของเนี่ยก็มีตังค์อยู่แล้วเนาะคิดดูว่าเขาขายยกแปลงเขาไม่ได้แบ่งขายค่ะเขายังขายไร่ละสามล้านห้าแต่ของเราเนี่ยอยู่ติดกับเขาแล้วมีถนนเข้ามาถึงค่ะเราขายไร่ละสองล้านเจ็ดแสนบาทคิดดูว่าเราได้กำไรไหมนะคะแล้วอันนี้เรียกว่าเป็นกำไรตั้งแต่ตอนซื้อนะคะแล้วก็แปลงที่เนี่ยค่ะแปลงที่ติดกับเราเนี่ยก็กำลังจะไถปรับน่าจะไม่แน่ใจว่าทำเป็นโครงการบ้านจัดสรรด้วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าแปลงติดกับแปลงนี้ค่ะก็เป็นโครงการบ้านจัดสรรเราด้วยเหมือนกันค่ะดังนั้นนะคะลายล้อมตรงนี้ค่ะสิ่งแวดล้อมลายล้อมตรงนี้ไม่เกินสามกิโลเมตรเป็นที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะคะนี่คือสิ่งแวดล้อมที่เรา ที่ทุกคนจะสามารถกำหนดได้ในผืนตรงนี้นะคะก็คือเป็นที่อยู่อาศัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าทางเข้ามาก็เป็นบ้านพัก ตรงนี้ถัดจากแปลงนี้ออกไปก็เป็นถนนพยูนแล้วนะคะแล้วก็เห็นไหมคะนั่นคือหลังคาวัดพยูนแปลงเราไม่ได้ติดวัดนะคะมีมีอีกแปลงหนึ่งขั้นขั้นกว่าจะถึงวัดค่ะแต่ว่าโอเคก็สามารถมองเห็นวัดได้ก็มีความร่มเย็นนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะตึกขาวๆตรงนั้นก็เป็นคอนโดที่อยู่ริมหาดพยูนนะคะ ตึกตรงนั้นที่เป็นสูงๆก็เป็นโรงแรม Royal Cliff พลานะคะที่เป็นโรงแรมที่อยู่ริมหาดเหมือนกันเห็นไหมคะตรงนี้ก็ลายล้อมด้วยที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันค่ะทำให้เราเล็งเห็นนะคะว่าลูกค้าที่ซื้อก็จะต้องเป็น สำหรับรองรับที่อยู่อาศัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยค่ะโดยโดยรอบตรงนี้ก็จะเป็นแปลงขนาดหนึ่งไร่นะคะหรือว่าลูกค้าจะซื้อ สองไร่สามไร่เอาแปลงติดกันเลยก็ได้หรือเรามีขนาดหกไร่กับเจ็ดไร่ก็สามารถรวมได้เลยนะคะนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของข้อดีของที่ดินแบ่งขายแปลงนี้นะคะ อีกมุมนึงนะคะของที่ดินแปลงนี้ออกมุมนี้ไม่ได้มามุมนี้ดีกว่า <laughs> ก็ข้อดีของที่ดินแบ่งขายนะคะเราอย่างอย่างแปลงนี้ที่เราให้ทุกคนได้เห็นนะคะก็คือเหมือนว่า เราจะสามารถได้ยืดหยุ่นกับลูกค้าได้นะคะยืดหยุ่นกับลูกค้าความหมายก็คือว่า จากเดิมเนี่ยเราอาจจะตั้งแปลงไว้ที่ขนาดหนึ่งไร่ใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่เนื้อที่รวม มันเยอะขึ้นลูกค้าอยากได้สองไร่ก็สามารถทำได้ลูกค้า อีกคนนึงมาสามไร่ก็สามารถรวมแปลงได้แบบนี้ค่ะนี่เราเรียกว่าเป็นการยืดหยุ่นให้กับลูกค้าได้นะคะสำหรับที่ดินแบ่งขายหรือในกรณีที่เราแบ่งเป็นหนึ่งร้อยตารางวา หลายๆแปลงนะคะลูกค้าอยากได้หนึ่งร้อยเราก็มีให้ลูกค้าอยากได้สองร้อยเราก็สามารถที่จะแนะนำลูกค้าได้ว่าเออเอาสองแปลงติดไหมคะเอาสามแปลงติดไหมคะแบบนี้หรือลูกค้ามาเป็นญาติมิตรสหายหรือว่าเป็นครอบครัวพี่น้องแบบนี้ค่ะอยากได้แปลงติดกันก็สามารถทำได้ค่ะนี่เรียกว่าเป็นข้อยืดหยุ่นที่ที่ดินแบ่งขายสามารถทำได้ให้กับเรานะคะเรียกว่าเป็นข้อดีที่แบบส่งผลดีสำหรับเจ้าของคนแบ่งหรือคนซื้อด้วยก็ตามค่ะก็มีทั้งมุมคนซื้อกับมุมคนขายด้วยนะคะเป็นข้อดีได้หมดนะคะแต่ว่าในเรื่องข้อด้อยก็ยังคงมีอยู่นะคะอย่างเช่นบางแปลงบางโครงการเขาไม่ได้ทำผังชัดเจนหรือเขาไม่ได้ยกถนนเป็นสาธารณะแบบนี้ค่ะก็ก็มีมีปัญหามาด้วยเหมือนกันแต่นั่นก็คือเป็นปัญหาที่เราสามารถป้องกันได้เป็นปัญหาที่เราสามารถที่จะสอบถามกับเจ้าของโครงการไว้ล่วงหน้าได้นะคะไม่ได้หมายความว่าเราจะแนะนำให้ทุกคนไปซื้อเลยเนาะก็มันก็จะมีรายละเอียดให้ทุกคนได้ลองสอบถามกับเจ้าของโครงการด้วยเหมือนกันว่ามีแบบนู้นไหมมีแบบนี้ไหมแบบนี้ค่ะเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้มันเกิดขึ้นเนาะนี่ก็เป็นเรื่องของข้อดีของที่ดินแบ่งขายนะคะอย่างตรงนี้ค่ะอย่างที่บอกแหละว่าอย่างที่ดินที่พยูนนะคะที่เรายืนอยู่ตรงนี้ค่ะข้อดีของ คนขายของเจ้าของก็คือว่าเราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระคือแทนที่เราจะไปรอนายทุนรายใหญ่ที่มีเงินก้อนใหญ่ที่จะซื้อที่ดินยี่สิบสามไร่เราเลยเราก็สามารถที่จะกระจายลูกค้าออกไปเป็นลูกค้ารายย่อยไม่ว่าจะเป็นซื้อเก็บไม่ว่าจะเป็นซื้อเพื่ออยู่อาศัยเองหรือซื้อเพื่อจะไปลงทุนต่อแบบนี้ค่ะเราก็จะได้เราก็จะได้ลูกค้าที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับสำหรับที่ดินแบ่งขายในแปลงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในชุมชนที่เราทำให้สิ่งแวดล้อมที่เราทำให้ค่ะเป็นสิ่งแวดล้อมสำหรับทำที่อยู่อาศัยอยู่แล้วทำให้เวลาที่เราแบ่งออกมาเนี่ยค่ะมันก็เลยส่งผลให้ตรงนี้ค่ะมันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นยิ่งเราเอาต้นไม้ออกยิ่งเราทำถนนให้รถเข้าออกได้ชัดเจนมีถนนเข้าออกได้สองฝั่งมีถนนเชื่อมไปยังถนนพยูนได้มีถนนเชื่อมไปยังถนนพลามีถนนเชื่อมไปยังถนนเลียบทะเลได้แบบนี้ค่ะ ก็ยิ่งทำให้มีโอกาสในการที่ ที่ดินแถวนี้มันจะเจริญ เติบโตแล้วก็เจริญเติบโตทั้งในด้านที่อยู่อาศัยเจริญเติบโตทั้งในด้านราคาด้วยเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของข้อดีของที่ดินแบ่งขายที่แปลงนี้มีให้นะคะดังนั้นนะคะท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินในโซนบ้านฉางค่ะก็ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะหรือท่านไหนที่กำลังทำที่ดินแบ่งขายค่ะก็ในโพสต์ในเพจของเรามีโพสต์ข้อดีเอาไว้ให้นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ในไลฟ์อีกทีนึงให้ในคอมเมนต์ไว้ให้นะคะเผื่อท่านไหนอยากลองไปอ่านดูนะคะแล้วก็ผังที่ดินแปลงนี้เราก็จะมีไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยเหมือนกันนะคะเผื่อท่านไหนจะลองเลือกว่าจะเลือกแปลงไหนบ้างหรือจะลองเลือกขนาดเท่าไหร่หรือจะลองเข้ามาดูทำเลได้นะคะจะลองเข้ามาดูทำเลแล้วก็จะเช็คพิกัดโดยรอบเช็คสิ่งแวดล้อมโดยรอบแล้วก็เช็คสถานที่โดยรอบของที่ดินแปลงนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแปลงนี้ก็เปิดรับทุกๆคนนะคะเปิดรับข้อเสนอของทุกท่านได้เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือราคาแปลงนี้ค่ะหนึ่งไร่ราคาพิเศษมากๆค่ะเราทำราคาโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนแล้วก็สำหรับเป็นอั่งเปาให้กับลูกค้าทุกๆรายนะคะก็เป็นไร่ละสองล้านเจ็ดแสนบาทค่ะมาวันนี้ก็คือจองได้เลยนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าแปลงนี้ก็มีเนื้อที่รวมอยู่ที่ยี่สิบสามไร่นะคะแต่เราก็แบ่งออกเป็นแปลงขนาดหนึ่งไร่อยู่เพียงแค่เจ็ดแปลงนะคะที่เหลือก็จะเป็นขนาดหกไร่กับเจ็ดไร่ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าแปลงนี้เรายืดหยุ่นสำหรับลูกค้าหลายๆแบบนะคะทั้งลูกค้าซื้อบ้านทั้งลูกค้าที่ซื้อเพื่อทำบ้านเองลูกค้าจะซื้อเพื่อไปสร้างมูลค่าต่อหรือลูกค้าจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานแบบนี้ค่ะก็รองรับลูกค้าได้หลากหลายนะคะดังนั้นสามารถเข้ามาดูได้นะคะหรือมีบางท่านที่อยากซื้อเอาไว้ทำเป็นโกดังเก็บสินค้าตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะเป็นพื้นที่สีเหลืองค่ะแต่โกดังนั้นก็ต้องไม่ได้ก็ ต้องเป็นโกดังที่แบบมิดชิดแบบนี้ค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดัง รอบข้างทำเขาเรียกอะไรนะเพื่อไม่ให้เกิดเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้านรอบข้างค่ะเพราะว่าโซนนี้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะถัดจากแปลงยูคาลิปตัสตรงนี้ก็เป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะแล้วก็ทางเข้าก็เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านพักอาศัยของเพื่อนบ้านแล้วนะคะก็หวังว่าคนที่ซื้อตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็เป็นที่ที่แบบสงบเงียบเป็นส่วนตัวสำหรับให้เพื่อนบ้านได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดพยูนนะคะเราจะมีโปรโมทที่ดินที่เราแบ่งขายอยู่เยอะ ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเพจนี้ค่ะจริงๆตัวเรนูเองที่เป็นเจ้าของเพจอะค่ะเราจะถนัดในเรื่องของที่ดินแบ่งขายเนาะแม้ว่าในบางแปลงยังทำการตลาดอยู่ต่อเนื่องค่ะแต่ว่าทำเลที่เราเลือกออกมาเนี่ยเราก็เลือกสำหรับลูกค้าที่ทำบ้านลูกค้าที่กำลังมองหา มูลค่าที่มันจะเติบโตไปได้ในอนาคตค่ะทำให้เราไปเล็งทำเลที่มีศักยภาพไว้ให้แล้วนะคะถึงแม้บางทีราคาบางจุดอาจจะลูกค้าอาจจะต้องรอนานหน่อยแบบนี้ค่ะก็ไม่เป็นไรเราก็มั่นใจว่าสิ่งที่เราเตรียมให้สิ่งที่เราทำให้ลูกค้านะคะคุ้มค่าแน่นอนนะคะแปลงนี้ฝากไว้ด้วยค่ะหรือหลายๆแปลงที่เราแบ่งขายค่ะก็ฝากได้เลยนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดมีคนแนะนำ มีลูกค้าแนะนำก็สามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ เรามีค่าแนะนำให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับที่ดินแปลงที่เราแบ่งขายค่ะ สนใจแปลงไหนติดต่อเรามาได้ค่ะ แปลงที่เราแบ่งขายเราจะใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะคะเผื่อหลาย ๆ ท่านจะได้ลองไปเช็คทำเล แล้วก็เช็คราคาดูได้ค่ะว่าเรางบประมาณที่เรามีเราจะสามารถซื้อแปลงไหนได้บ้างนะคะ ฝากด้วยค่ะสำหรับที่ดินแบ่งขายในเขตบ้านฉางนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ ก็สำหรับท่านไหนที่ สนใจที่ดินก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการแบ่งที่ดินขาย หรืออาจจะสอบถามในเรื่องขั้นตอนการแบ่งที่ดินนะคะ ก็ยินดีนะคะ เผื่อประสบการณ์ที่เคยทำมาค่ะ จะสามารถแชร์ให้กับทุกคนได้ค่ะ ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ สอบถามมาที่หลังไมค์หรือสอบถามมาที่ข้อความได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าเราจะเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็เพจนี้ก็จะเป็นเพจเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านไหนที่กำลังจะลงทุนในด้านที่ดินนะคะ แล้วก็มีเรื่องไหนที่แนะนำเราได้ก็ยินดีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ